ในธุลีที่ดีที่สุดนะสำหรับผมนะ เป็นธุลีที่ชอบใช้มากๆนะครับในกรณีที่เจอพวกสายแท้งนะ พวกหัวหน้าสายแท้งสายตีนะครับ นี่เราอยู่ที่เมืองใต้ดินซีโอลาฟใช่ไหมฮะหลังจากที่เราฆ่าลาดาแล้วก็จะเกิดหลุมนะครับ เราก็สามารถลงมาที่ตรงตำแหน่งนี้ได้เลยนะฮะและตำแหน่งที่เราจะมาเก็บธุลีนี้นะครับ อยู่ตรงประมาณนี้นะครับ เป็นธุลีที่ ทหารกระดูกนะฮะตัวเล็กๆ5ตัวนะครับ ถือโล่นะครับ แล้วก็ถือระเบิดนะฮะระเบิดขวด แล้วก็ skill ของเขาก็คือการเคาะโล่นะฮะเพื่อให้ buff ตัวเองนะครับนี่นะฮะเราจะมาทางนี้นะครับ เราก็จะมาเจอ เหมือนญาติของเขากำลังดูแล อะไรสักอย่าง เนี่ยก็จะมีศพอยู่นะครับ โอ้ยแล้วก็มีข้างหลังด้วย เจ้ากระดูกถือคบเพลิงนะ ปาบปาบอ้าวปาบ ธนูเพลิงวิญญาณ นี่ฮะธุลีทหารโล่ใหญ่นะครับ เขาเป็นทหารตัวเตี้ยๆกระดูกตัวเตี้ยๆนะครับถือโล่ใหญ่ๆท่วมตัวนะครับ เป็นโล่ที่ป้องกันได้ดีเลยนะครับ ข้างๆนี้ก็มีหินแร่ระดับ5เลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเจอกับหัวหน้าประเภทตัวบางนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวท เราจะใช้ตัวนี้ในการเอามาดันเขานะครับ ผมได้ตัวนี้มาผมก็จะอัปเกรดจนเต็มนะฮะมีเท่าไหร่ก็ซัดเต็มเลยเพราะว่านี่จะเป็นหนึ่งในทางเลือกในการสู้กับบอสซะส่วนมากนะครับแล้วก็เอามาใช้ในการ เดินปกติด้วยนะฮะเวลาเจอศัตรูในด่านที่โหดๆนะครับ ธุลีนี้เท่าที่สังเกตดูเขาจะมีอยู่3ท่านะครับก็คือเขาจะเคาะโล่ตัวเองนะเพื่อบัฟนะครับ แล้วก็ เขาจะขว้างระเบิดขวดนะไปยังศัตรูนะครับก็คือเพื่อนๆเขาก็คอยดันส่วนอีกตัวข้างหลังก็คอยขว้างระเบิดนะฮะ แล้วก็การเข้าไปเอาโล่ ตีแทนนะครับ เรียกว่า5ตัวนี่สลับกันตีนี่ศัตรูนี่ ไม่เดินไม่ได้เลยครับเด้งตลอดเวลาเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเขากันนะครับ
Greetings, are you here for spirit?
นี่นะฮะ ดอกระฆังหมดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเทสดูเลยนะครับว่าเขาเจ๋งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสู้กับศัตรูปกตินะฮะที่ มีทั้งโล่นะครับแล้วก็หอกนะฮะโดยการลุมนะครับ5 ลุม 1นะฮะ ว่าไงเพื่อนโผล่ออกมาแล้วอย่าเพิ่งก้มหน้ารีบเดินไปจัดการ โล่นายน่าจะอัปเกรดได้นะ นายถือไหวหรือเปล่า เอ้ยมาเลยเราพาเพื่อนมาแล้วจัดการนะ บาก ทุบโล่ก่อนเนาะ ทุบโล่เพื่อบัฟนะฮะเรียบร้อยครับดันไถนะครับ ไถ damage ไม่มีนะครับ แต่สะดุ้งนะฮะ นี่แหละครับโคตรเจ๋งเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ